สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับมี Red Dot นะครับหลุด คิว ซี นะครับ สภาพสวยมากๆเลยนะครับ ด้านนอกนะครับ ก็ปกติทุกอย่างนะครับ เป็นรุ่น ห้าห้าสอง นะครับกับ ห้าห้าสาม นะครับผมตัวยาวกับตัวสั้นนะครับ นี่นะฮะตัวนี้นะครับราคาตลาดก็จะอยู่ที่ประมาณพันพันบวกเลยนะครับ ท่านลองไปเช็คราคาได้นะครับ แต่วันนี้นะครับผมขอแค่ค่าส่งพอนะครับ มันมีตำหนิตรงเส้นเล็งนิดหน่อยนะครับ ขอคนรับได้นะครับ ไม่ซีเรียสนะครับผม แล้วก็ผมจะขายราคาถูกๆให้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นราง ยี่สิบ มิลนะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับว่าตำหนิตรงไหนนะครับ นี่นะฮะไฟนะครับในเส้นเล็งนะครับ ลักษณะดังภาพเลยนะครับ ปรับบนล่างซ้ายขวาได้ปกตินะครับ แต่ตำหนิของเขาจะมีเส้นเล็งเขาจะมัวนิดหน่อยนะครับ ตามรูปเลยนะครับ จะมัวนิดหน่อยนะครับ ขอคนรับได้นะครับ ผมขอแค่ค่าส่งพอนะครับ มันเหลือ สี่ห้า ตัวนะครับ ใครโอนก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับตำหนิเหมือนกันนะครับ ทั้งสองรุ่นนะครับเดี๋ยวผมเปิดไฟสีแดงให้ชมนะครับอ่านี่นะครับ นี่ไฟสีแดงนะครับ พี่ๆนะครับ นี่นะครับ เส้นเล็งเขาจะมัวๆนิดนึงนะครับ ทั้งสองตัวเลยนะครับ ห้าห้าสอง กับ ห้าห้าสาม นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมให้ชม นี่นะฮะ นี่นะครับ มีไฟเขียวแดงนะครับ นี่นะฮะ ปรับสว่างได้ประมาณ ห้า ระดับนะครับ จากปกติพันกว่าบาทนะครับ ผมไม่ขายนะครับ วันนี้เอาไปเพียง สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตัวละ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ โอนก่อนครับ มีสิทธิ์ก่อนนะครับ ราคาคุ้มมากๆเลยนะครับ เพียงตัวละ สามร้อยห้าสิบ บาท รวมจัดส่งฟรีแบบโอนนะครับผม ถ้าไหนสนใจติดต่อมาที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับผม ไอ ดี ไลน์ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับ ให้สิทธิ์คนโอนก่อนเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ